ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมโปเกมอนมาใหม่จากทางแอป x7game นะครับก็ตัวเกมเนี่ยเราสามารถใส่โปเกมอนนะครับผมมาเดินตามเราตามด่านได้แบบนี้นะ แล้วก็เป็นเกมที่มีการแจก VP ด้วยนะครับ ซึ่งไม่ได้แจกมาเพียงแค่ VP 1 VP 2 นะ แจกมาถึง VP 10 เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีโค้ดที่แจกของรางวัลอีกมากมายด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตรงนั้นนะครับ เรามาดูรูปแบบการเล่นของตัวเกมกันก่อนเลยกัน ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสาธิตกันในโหมดเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ ในโหมดเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องปกตินะครับผม Elite แล้วก็ฝันร้ายนะ ก็จะเป็นการวนไปเล่นเนื้อเรื่องซ้ำเพียงแต่ว่ามันจะยากขึ้นกว่าเดิมนะครับเนื้อเรื่องปกติเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับ Elite ก็จะยากขึ้นมานิดหน่อยนะ ส่วนฝันร้ายเนี่ยก็จะยากมากๆเลยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการเล่นของตัวเกมกันนะ ผมจะเข้าไปเล่นที่ด่านนี้ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ ก็เวลาที่เราเข้าไปต่อสู้เนี่ยจะมีการเสียขวดพลังงานด้วยนะ ตัวเกมเนี่ยเราจะสามารถปรับ auto ได้นะครับ หรือว่าจะกดเองก็ได้ แต่เชื่อผมเลยครับว่าถ้ามันเปิดโหมด auto มาเมื่อไหร่เนี่ย ก็ให้ตัวเกมมาเล่น auto ไปจะดีกว่านะ เพราะบางทีถ้าเรากดไม่ตรงจังหวะมันก็อาจจะสร้าง damage ได้น้อยนะครับ เพราะเกมนี้เนี่ยเวลาที่เราจะออกไปโจมตีมันก็จะมีให้เรากดให้ตรงจังหวะด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็น่าจะเจอ phase ที่ 2 ด่านบอสแล้วนะครับผม ก็ตัวละครของเรานะครับ มันจะสามารถทำการโจมตีปกติแล้วก็ใช้ skill ได้นะ แต่ว่าการจะใช้ skill เนี่ยเราต้องสังเกตที่หลอดฟ้าๆเอ้ยไม่ใช่หลอดฟ้าๆสิ ผมดูไงเป็นสีฟ้าเนี่ย มันจะเป็นหลอดสีเหลืองๆนะครับ ถ้าหลอดตรงนี้เต็มเมื่อไหร่ ตัวละครโปเกมอนของเราเนี่ยมันก็จะสามารถทำการกด skill หรือว่าปล่อย skill แบบนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นฝั่งของศัตรูนะ อันนี้โจมตีมาโดนทั้งทีมแถวหน้าผมนะครับลืมบอกไปเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถจัดโปเกมอนเข้ามาได้สูงสุดที่ 3 ตัวละครนะครับ จะยืน 3 ตัวละครแถวหน้าแล้วก็ 3 ตัวละครแถวหลัง ตรงนี้แถวหน้าผมจะยืนไม่ไหวแล้วนะครับ โดนซ้ำอีกดอกหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยด่านนี้ไม่ได้ 3 ดาวแล้วแหละ ตรงนี้เดี๋ยวถึง turn ผมบ้างนะครับ หวดไปนะ ตบไปครับ แต่ว่าเกรด ulti เรายังไม่มาสักตัวน่าจะใน turn หน้าก็น่าจะได้ใช้แล้วนะครับเพราะมีเกรด ulti พร้อม 2 ตัวแล้วนะ คือถ้าเราบังคับเองเนี่ยเราสามารถลากเพื่อปล่อย skill ได้เลยนะครับใช้ฝั่งตรงข้ามตีมาก่อนละกัน ต่อไปก็ถึงคิวเราบ้างแล้วนะครับ เจ้าตัวเล็กหมดแล้วใช่ไหมอ่ะนี่ก็จะเป็นแอนิเมชันตอนใช้ skill นะครับ ยิงไป 1,000 หายไปเลยนะ ก็เรียบร้อยนะครับ ชนะไป รูปแบบการเล่นของเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากดู gameplay ไปแล้วนะครับ เผื่อว่าใครที่สนใจเกมโปเกมอนเกมนี้นะครับ วิธีในการดาวน์โหลดเกมขั้นตอนแรกเนี่ย ก็ให้เรากดมาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะ เราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราทำการกดดาวน์โหลด for Android ไปได้เลย หลังจากกดดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับมาเป็นตัวไฟล์ APK นะครับ ก็ให้เราทำการกดติดตั้งให้เรียบร้อย และเราก็จะได้มาเป็นตัวแอป x7 Game อันนี้นะครับ พอได้ตัวแอปมาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการเปิดแอปขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับผมแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อเกม แล้วกดค้นหาไปได้เลยนะ ตัวเกมเนี่ยก็จะอยู่อันที่ 3 ตรงนี้นะครับ ให้สังเกตโลโก้จะเป็นโลโก้บิกาจูหรือถ้าใครไม่ต้องการพิมพ์ชื่อเกมเพราะว่ามันยาวไปเนี่ยก็ให้เราใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ เขียนว่า 14808 นะใส่เป็นโค้ดเนี่ยก็จะเจอเป็นแค่ชื่อเกมอันเดียวการเราดาวน์โหลดผิดได้ด้วยนะครับเพราะผมก็แนะนำว่าให้พิมพ์เป็นโค้ดจะดีกว่านะหลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่ตัวเกมนะครับทำการดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยทีนี้สำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกตัวเกมก็จะเด้งมาที่หน้าล็อกอินนะครับซึ่งผมก็มีวิธีดีๆในการล็อกอินโดยการใช้เพียงแค่อีเมลอันเดียวไม่จำเป็นต้องใช้รหัสผ่านให้วุ่นวายนะขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เรากดไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลเราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับก็ด้านบนเนี่ยให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินหลังจากนั้นให้มาที่ช่องรหัสนะครับกดคำว่ารับรหัสก็จะมีโค้ดส่งไปที่เมลด้านบนที่เรากรอกนะครับให้เรานำโค้ดที่ได้มาเข้ามาใส่ที่ช่องรหัสด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยทีนี้รอบต่อไปเวลาที่เราต้องการที่จะเข้ารหัสเดิมแล้วเนี่ยก็ให้เราจำเพียงแค่อีเมลด้านบนก็พอนะครับสำหรับคนที่ล็อกอินเกมเข้ามาแล้วแต่ว่าตัวเกมยังไม่ได้เป็น patch ภาษาไทยแบบผมนะครับวิธีในการเปลี่ยนให้ตัวเกมเป็นเวอร์ชัน patch ภาษาไทยเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับให้เราเปิดตัวแอป X7 Game ขึ้นมาก่อนเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่คำว่าการแปล patch การแปลเกมตรงนี้นะให้เราทำการเลื่อนหาภาษาไทยนะครับพอเราเจอภาษาไทยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดเข้าไปแล้วก็กดยืนยันนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะทำการ restart เกมใหม่นะแล้วก็จะเข้าเกมมาใหม่พร้อมกับภาษาไทยให้เราเรียบร้อยทีนี้เราก็กลับมาต่อกันในสิ่งที่ผมได้พูดไปในช่วงต้นคลิปนะครับนั่นก็คือเรื่องโค้ดแล้วก็เรื่องที่ตัวเกมเนี่ยแจก VIP มาถึง VIP 10 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องโค้ดกันก่อนแล้วกันวิธีในการหาโค้ดมากรอกนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเปิดไปที่ตัวแอป X7 Game เหมือนเดิมนะครับรอบนี้เนี่ยให้เรามาที่เมนูที่2นะตอนแรกเราจะไปที่เมนูที่3ในการแปลนะครับให้เรามาที่เมนูที่2แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่ารหัสของขวัญนะให้เราทำการกดรับรหัสของขวัญไปนะครับของใครมีเท่าไหร่ก็กดรับไปได้เลยนะอยู่ที่ช่วงเวลาในการเข้ามาเล่นนะครับตอนที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ยก็มีโค้ดประมาณ4โค้ดนะถ้าทุกคนเข้ามาเล่นหลังจากนี้อาจจะมีโค้ดน้อยลงหรือไม่ก็เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับหลังจากรับโค้ดมาแล้วเนี่ยก็ให้เราไปที่รูปโปรไฟล์ของเราเพื่อทำการกรอกโค้ดนะกดมาที่โปรไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดไปที่แลกตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาโค้ดมากรอกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับพอกรอกไปแล้วเนี่ยกดแลกเปลี่ยนเราก็จะได้โค้ดเข้า ID โดยอัตโนมัติแบบนี้เลยทีนี้นอกจากโค้ดก็น่าจะเป็นเรื่อง VIP 10 ที่ตัวเกมแจกมาให้เรานะครับถามว่าตัวเกมแจก VIP มาถึง VIP 10 เนี่ยมันช่วยอะไรบ้างก็จะมีร้านค้า VIP ที่ถ้าเราเข้าไปซื้อเนี่ยเราก็จะได้รับตัวละครโปเกมอนมาฟรีๆนะครับจะเป็นตัวนี้นะที่เราจะได้รับมานะครับโดยการใช้เพชรในการซื้อแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับที่เราจะได้รับทั้งตัวละครแล้วก็ได้รับทั้งเศษมานะนอกจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของส่วนสิทธิ์ VIP นะครับผมตามร้านค้าต่างๆที่เวลาเราเข้าไปมันก็จะมีร้านค้า VIP หรือไม่ก็จะเป็นในพวกกิจกรรมล็อกอินอะไรพวกนี้นะครับที่ถ้าเรามี VIP ถึงตามที่กำหนดเนี่ยเราก็จะสามารถทำการล็อกอินเอารางวัลตรงนั้นไปได้นะครับซึ่งการที่ตัวเกมเนี่ยแจกเริ่มต้นมาถึง VIP 10 เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับมันจะช่วยเราเนี่ยสามารถซื้อของในร้านค้าอะไรต่างๆพวกนี้ได้สะดวกสบายมากๆส่วนถามว่าเกมนี้เนี่ยมีการสุ่มกาชาหรือเปล่าก็มีนะครับให้เรามาดูที่ คำว่าเรียกตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตู้กาชาของตัวเกมนะครับ จะมีตู้กาชาปกติกับตู้กาชาที่น่าจะเป็นตู้ที่เราเนี่ยมีโอกาสในการได้รับโปเกมอนระดับสูงนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำการสุ่มให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอดูในรายการก่อนแล้วกันว่ามีตัวไหนที่เรามีสิทธิ์ได้บ้างนะครับ ก็มีบิกาจูด้วยนะครับที่ผมเห็นตรงนี้นะ โอ้มีหลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะ กดไปครับ แอนิเมชันการเปิดกาชาก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีเรือนแสงด้วยนะครับ อันนี้ตัวอะไรวะ ผมไม่รู้จักนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่ามาเป็นระดับ A บวกนะครับ มาเป็นระดับ A บวกตัวเดียวงั้นเราก็ไปกันต่อนะ อันนี้มีค่าพลังเพิ่มขึ้นด้วยแปลว่าผมน่าจะได้ตัวละครใหม่นะครับ ตัวอะไรวะ อันนี้ระดับ S เลยนะครับผม อันนี้ผมไม่รู้จักนะ แต่น่าจะมาเป็นธาตุหินนะครับผม ก็น่าจะต้องปั้นเข้าใส่ทีมแล้วแหละแบบนี้ ไปกันต่อนะครับ ตัวผมยังเหลืออีก110 ใบเลยนะ อันนี้ค่าพลังไม่เพิ่มนะครับ ไม่น่าจะได้ตัวใหม่ อ๋อ ได้ตัวใหม่มาแต่ว่าเป็นแรง B นะครับ อ่ะ ไปกันต่ออีก100ใบครับผม มาดูกันว่าเปิดทั้งหมดนี้เนี่ยผมจะได้แรง S มาเพิ่มอีกตัวหรือเปล่า ได้ S มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เป็นธาตุน้ำนะสำหรับตัวนี้อ่ะตอนนี้ผมก็ได้เปิดกาชาจนครบแล้วนะครับ ทีนี้เราไปทำการดูการอัปเกรดโปเกมอนของเรากันสักหน่อยละกัน วิธีในการอัปเกรดโปเกมอนนะครับ เราเข้าได้หลายทางมากๆนะ จะกดไปที่คำว่าชุดทีมหรือว่าการจัดทีมตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็กดเข้าไป มันก็จะมีโปเกมอนทั้งหมดที่เรามีนะครับ เราสามารถเลือกอัปเกรดโดยการเข้าไปที่เมนูคำว่าฝึกฝนตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการตีบวกขอบให้ตัวละครนั่นเองนะครับผมก็จะขยับจากขอบขาวมาเป็นขอบเขียวนะ ส่วนด้านล่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการวิวัฒนาการนะครับ ก็ถ้าเราวิวัฒนาการไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยโปเกมอนของเรามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโมเดลนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปร่างให้มันเท่ขึ้น รู้สึกว่าน่าจะประมาณ 3 หรือ 4 ดาวนี่แหละ เราถึงจะสามารถทำการอัปเกรดรูปร่างของโปเกมอนได้ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปในการมาแนะนำเกมโปเกมอนคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกัน ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ เป็นเกมที่เหมาะในการโหลดมาเล่นเพลินๆเล่นฆ่าเวลานะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ